คู่หู AI เมาท์หนังสือ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามีเรื่องหนึ่งที่ผมว่าน่าจะโดนใจผู้ฟังหลาย ๆ ท่านเลย
เรื่องอะไรเหรอคะ
คือเรื่องของความรู้สึกแบบติดกับดักนะครับ ติดกับดักของ hustle culture
อ๋อ วัฒนธรรมที่ต้องทำงานหนักตลอดเวลาใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ คือพยายามมาก ท่องทุกเช้าว่าฉันทำได้ ฉันรวย แต่ผลลัพธ์มันกลับตรงกันข้าม
ยิ่งทำยิ่งเหนื่อย
ยิ่งเหนื่อยยิ่งหมดไฟ ซึ่งก็เลยเป็นที่มาของการเจาะลึกของเราในวันนี้ครับ เราได้หนังสือเล่มหนึ่งมา
ค่ะ
ชื่อว่า ศิลปะแห่งการรีเซ็ตใจ ZERO RESET MAGIC
ชื่อน่าสนใจมากเลยค่ะ
ครับผม หนังสือเล่มนี้เขียนโดยคุณ Kenji นะครับ แปลโดยคุณภัทรวรรณ ศรประพันธ์
อือหือ
แล้วก็จัดพิมพ์โดยสำนักพิมพ์วีเลิรน์ครับผม
ค่ะ
ภารกิจของเราวันนี้ก็คือ มาสกัดแก่นของหนังสือเล่มนี้กัน ว่าจะพาเราออกจากวงจรความเหนื่อยนี้ได้ยังไง
เป็นโจทย์ที่ท้าทายมากเลยนะคะ เพราะว่าความเชื่อส่วนใหญ่จะบอกให้เราพยายามให้มากขึ้นแต่เล่มนี้กลับบอกให้เราหยุดพยายาม
ใช่ครับ ตรงนี้แหละครับที่น่าสนใจมาก ทำไมการคิดบวก การผลักดันตัวเองหนักๆ ที่เราเคยได้ยินมาตลอด มันถึงไม่ได้ผลสำหรับบางคนล่ะครับ
คือในหนังสือเขาชี้ให้เห็นกับดักอย่างหนึ่งเลยค่ะ เขาเรียกว่าการฝืนความรู้สึก
การฝืนความรู้สึก
ใช่ค่ะ เขาเปรียบเทียบได้เห็นภาพมากเลยนะ คือการที่เราพยายามคิดบวก ทับความกังวล ความเศร้าที่อยู่ข้างใน
อืม
มันเหมือนกับการสร้างตึกสูงๆบนฐานที่มันผุพังไปแล้วอะค่ะ
โห คือข้างนอกอาจจะดูสวย แต่จริงๆ ข้างในมันกลวง
ใช่เลยค่ะ พร้อมจะพังได้ตลอดเวลา
อืม
แล้วมันยิ่งสร้างความขัดแย้งในใจเราให้รุนแรงขึ้นไปอีก
เหมือนเราเอาสติกเกอร์คำว่า happy ไปแปะทับไฟเตือนสีแดงที่บอกว่าเครื่องจะพังแล้ว อะไรแบบนั้นเลยนะครับ
เป๊ะเลยค่ะ เป็นการเปรียบเทียบที่ดีมาก เพราะแก่นของหนังสือเล่มนี้คือการยอมรับว่า ความรู้สึกต้องมาก่อนความคิดเสมอ
ความรู้สึกมากก่อน
ใช่ค่ะ นี่คือกุญแจดอกแรกเลย สมการการสร้างความจริงของเขาคือ ความรู้สึกนำไปสู่ความคิด ความคิดนำไปสู่การกระทำแล้วถึงจะได้ผลลัพธ์
เข้าใจละ หมายความว่าถ้าความรู้สึกตั้งต้นเราคือ กังวลเรื่องเงิน
อือฮึ
ต่อให้เราพยายามคิดว่าฉันรวยแค่ไหน ผลลัพธ์มันก็จะยังสะท้อนความกังวลอยู่ดี
ถูกต้องค่ะ เพราะจิตใต้สำนึกของเรา มันทำงานกับความรู้สึกเป็นหลักเลย มันเหมือนเครื่องบันทึกเสียงที่เปิดตลอดเวลา
ไม่ได้บันทึกแค่คำพูด 5 นาทีตอนเช้า
ใช่ค่ะ แต่มันบันทึกบรรยากาศทางอารมณ์ของเราทั้งวันเลย ถ้าเราเครียด 16 ชั่วโมง แต่มาคิดบวก 15 นาที
16 ชั่วโมงก็ชนะขาดเลยสิครับ
ชนะขาดเลยค่ะ ดังนั้นทางออกที่หนังสือเล่มนี้เสนอ จึงไม่ใช่การฝืนคิดบวก แต่เป็นการรีเซ็ตความรู้สึก
รีเซ็ต
ใช่ค่ะ รีเซ็ตให้กลับไปสู่สภาวะที่เป็นกลางก่อน ซึ่งเขาก็เรียกมันว่าจุดศูนย์หรือ zero point
โอเคครับ จุดศูนย์ แล้วมันคืออะไรครับ คือเราต้องทำให้ตัวเองรู้สึกว่างเปล่าเหรอ หรือต้องแฮปปี้สุดๆไปเลย
อืม ไม่ใช่ทั้งสองอย่างเลยค่ะ จุดศูนย์ไม่ใช่ความสุขแบบพลุแตก แล้วก็ไม่ใช่ความว่างเปล่าด้วยนะ
อ้าว แล้วมันคืออะไรครับ
มันคือสภาวะของความผ่อนคลายค่ะ
ผ่อนคลาย
ใช่ค่ะ แล้วก็ความเป็นกลางทางอารมณ์ เป็นความรู้สึกสบายๆ เหมือนตอนที่เราถอนหายใจยาวๆ แล้วรู้สึกว่า ก็โอเคนะ
อ๋อ ไม่ได้ดีใจสุดขีด ไม่ได้เศร้าสุดขั้วแต่เป็นความสงบ
ใช่ค่ะ เป็นความสงบที่มั่นคงอยู่ข้างใน
แต่ทำไมเราต้องกลับไปที่จุดศูนย์ก่อนล่ะครับ ทำไมไม่พุ่งไปที่ความสุขเลย
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ คือหนังสืออธิบายว่า เพราะช่องว่างพลังงานระหว่างความทุกข์กับความสุขเนี่ย
ครับ
มันกว้างเกินไป จิตใจเรามันกระโดดข้ามไปไม่ไหว
นึกภาพออกเลย
ลองนึกดูนะคะ การพยายามเปลี่ยนความเชื่อจากฉันไม่มีเงินเลย ไปสู่ฉันเป็นเศรษฐีร้อยล้านทันที
โอ้โห
มันจะเกิดแรงต้านจากจิตใต้สำนึกแบบมหาศาลเลย มันจะตะโกนกลับมาเลยว่าโกหกเป็นไปไม่ได้
จริงครับ มันรู้สึกไม่จริงใจกับตัวเองเลย
ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราลองเปลี่ยนเป้าหมายล่ะ จากฉันไม่มีเงินเลย ขยับไปที่จุดที่เป็นกลางก่อน เช่น
เช่น
ตอนนี้ฉันก็ยังมีข้าวกินนะ แล้วก็ปลอดภัยดี หรือโอเค ตอนนี้อาจจะยังไม่มีเงินเยอะ แต่เราก็สบายดีนี่
อ๋อ
ความรู้สึกแบบนี้มันทำได้ง่ายกว่าเยอะเลย แล้วมันไม่เกิดแรงต้านด้วย
โห นี่คือพลังของจุดศูนย์สินะครับ
ใช่ค่ะ มันไม่ใช่ความเฉยชานะคะ แต่มันคือสะพานเชื่อมที่ปลอดภัย
สะพาน
ค่ะ ที่จะทำให้เราค่อยๆ ยกระดับความรู้สึกขึ้นไปทีละขั้น ทีละขั้น โดยที่ไม่โดนจิตใจตัวเองต่อต้าน
สุดยอดเลยครับ พออธิบายแบบนี้แล้วมันทำให้การเปลี่ยนแปลงดู แบบเป็นไปได้จริงขึ้นเยอะเลย แล้วในทางปฏิบัติล่ะครับ เราจะกลับไปที่จุดศูนย์ได้ยังไง
มีแน่นอนค่ะ แล้วก็เป็นส่วนที่แบบเรียบง่ายแต่ได้ผลทันทีเลยนะ ในหนังสือมีถึง 28 วิธีเลย
28
ใช่ค่ะ แต่วันนี้เราจะมาเจาะลึกเทคนิคเด่นๆ สัก 3 หมวดใหญ่ ๆ แล้วกันนะคะ
ได้เลยครับ
ก็คือการรีเซ็ตผ่านร่างกาย การรีเซ็ตด้วยคำพูด แล้วก็การรีเซ็ตสภาพแวดล้อมค่ะ
เริ่มจากร่างกายก่อนเลยครับ มันเกี่ยวกันยังไง
เกี่ยวโดยตรงเลยค่ะ เพราะร่างกายกับจิตใจคือระบบเดียวกัน วิธีแรกที่ผู้เขียนแนะนำแล้วอาจจะฟังดูแปลกๆนะคะ คือการนอนหลับเชิงยุทธศาสตร์
นอนหลับเชิงยุทธศาสตร์
ใช่ค่ะ เขาบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกสับสน คิดวนๆ คิดไม่ออกหรือหัวร้อนมากๆ
ครับ
ให้นอนทันทีถ้าทำได้
นอนเลยเลยครับ ปกติเราจะถูกสอนให้ฝืนทำต่อไปใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แต่นั่นคือการแก้ปัญหาด้วยจิตสำนึกที่มันกำลังรวนอยู่ การนอนเนี่ยมันคือการ hard reset ระบบประสาทเลยนะ
เหมือนกดปุ่มปิดเปิดคอมตอนมันค้าง
ถูกต้องค่ะ การนอนจะช่วยตัดวงจรความคิดฟุ้งซ่านโดยอัตโนมัติ ตื่นมาอาจจะเจอทางออกใหม่ๆเลยก็ได้
น่าสนใจมากครับ แต่ถ้าอยู่ที่ทำงานล่ะครับ จะไปนอนเลยก็คงไม่ได้
เป็นประเด็นที่ดีมากค่ะ แน่นอนว่ามีทางเลือกอื่นที่ทำได้ทุกที่ทุกเวลา นั่นก็คือการหายใจค่ะ
หายใจ ง่ายๆเลย
ง่ายๆเลยค่ะ แค่ลองสังเกตตัวเอง เวลาเราเครียด เราจะหายใจตื้นแล้วก็เร็ว
จริงครับ
ให้เราลองฝึกหายใจเข้าออกช้าๆ ลึกๆ สัก 3-4 ครั้ง มันคือการแฮ็กร่างกายโดยตรงเลยนะ เพื่อส่งสัญญาณปลอดภัยกลับไปให้สมอง
อ๋อ
ทำให้ใจเราสงบลง กลับสู่จุดศูนย์ได้ในไม่กี่นาทีเองค่ะ
แค่นอนกับหายใจก็ทรงพลังแล้ว แล้วหมวดที่2ล่ะครับ การรีเซ็ตด้วยคำพูด เวลาที่ในหัวมันมีแต่เรื่องเก่าๆ วนเวียน
สำหรับเรื่องความคิดก็มีคาถาง่ายๆเลยค่ะ อย่างแรกคือ เรื่องมันจบไปแล้ว
แค่นี้เลยเหรอครับ
แค่นี้เลยค่ะ เมื่อไหร่ที่นึกถึงความผิดพลาดในอดีตแล้วรู้สึกแย่ ให้พูดกับตัวเองในใจหรือพูดเบาๆว่า เรื่องมันจบไปแล้ว
อืม
มันเหมือนการขีดเส้นใต้ให้กับอดีตเลย ไม่ให้อารมณ์ลบมันไหลมาถึงปัจจุบัน
แล้วถ้าเป็นเรื่องเป้าหมายใหญ่ๆล่ะครับ ที่สมองมันชอบบอกว่าทำไม่ได้หรอก
อันนั้นก็มีเทคนิคที่น่าทึ่งมากค่ะ เขาเรียกว่าไม่รู้หรอกนะว่าทำไม แต่
ยังไงครับ
เวลาเราตั้งเป้าใหญ่ ๆ เช่น ฉันจะมีรายได้100 ล้าน สมองส่วนเหตุผลมันจะทำงานทันทีเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ จะทำยังไง มันยากนะ
ให้เราใช้วลีนี้เพื่อปลดบล็อกมันค่ะ พูดกับตัวเองไปเลยว่า ไม่รู้หรอกนะว่าทำไม แต่ฉันจะมีรายได้100 ล้าน
โห มันเหมือนเราจงใจบายพาสความคิดเชิงตรรกะของตัวเองไปเลย
ถูกต้องค่ะ มันคือการอนุญาตให้ตัวเองเชื่อในผลลัพธ์ โดยต้องไม่ไปกังวลกับวิธีการทันที
เป็นการโยนงานให้จิตได้สำนึกไปหาทางมาให้
ใช่เลยค่ะ เปิดประตูสู่ความเป็นไปได้ใหม่ๆ ที่ตรรกะอาจจะมองไม่เห็น
แล้วถ้าปัญหามันมาจากคนรอบข้างล่ะครับ แบบคนขี้บ่น คนคิดลบ
อันนี้ก็คือหมวดที่ 3 ค่ะ การรีเซ็ตสภาพแวดล้อม หรือสร้างเกราะป้องกันตัวเอง
ครับ
หนังสือแนะนำคาถาป้องกันคนคิดลบค่ะ เมื่อเจอคนแบบนั้นนะ ให้เราท่องในใจเลยว่า นั่นคือโลกของเขาไม่ใช่โลกของฉัน
นั่นคือโลกของเขาไม่ใช่โลกของฉัน
ค่ะ มันไม่ใช่การไปตัดสินเขานะคะ แต่มันคือการสร้างเกราะพลังงานที่มองไม่เห็น เพื่อป้องกันไม่ให้ทัศนคติลบๆของเขามาปนเปื้อนความรู้สึกของเรา
เทคนิคพวกนี้ฟังดูทำตามได้ไม่ยากเลยครับ แต่ เราจะรู้ได้ยังไงครับว่ามันได้ผลจริง มันกำลังสร้างการเปลี่ยนแปลงจริง
หนังสือเล่มนี้ก็มีคำตอบให้ค่ะ เขาให้กำลังใจเราด้วยการบอกถึง 12 สัญญาณที่บ่งบอกว่าการเปลี่ยนแปลงจากข้างในกำลังจะเกิดขึ้น
12 สัญญาณ มีอะไรน่าสนใจบ้างครับ
มีหลายข้อเลยค่ะ อย่างเช่น สัญญาณแรกเราจะเริ่มเบื่อหน่ายกับกิจวัตรเดิมๆ
เบื่องาน เบื่อซีรีส์ที่เคยดูเหรอครับ
ใช่ค่ะ ไม่ใช่เพราะเราขี้เบื่อนะ แต่เพราะคลื่นความถี่ข้างในตัวเรามันเปลี่ยนไปแล้ว ของเดิมๆมันเลยไม่สอดคล้องกับเราอีกต่อไป
เหมือนอัปเกรดซอฟต์แวร์แล้วแอปเก่าใช้ไม่ได้
เป๊ะเลยค่ะ อีกสัญญาณที่หลายคนอาจจะเคยเจอก็คือ การเห็นเลขซ้ำบ่อย
111 999 อะไรแบบนี้เหรอครับ
ๆ ใช่ค่ะ บนนาฬิกาบนป้ายทะเบียนรถ มันเหมือนการยืนยันว่า เฮ้ย มาถูกทางแล้วนะ
โอ้
อีกข้อที่สำคัญคือ อาจจะมีช่วงที่อารมณ์แปรปรวน เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย
อ้าวทำไมล่ะครับ
ไม่ต้องตกใจค่ะ เขาบอกว่ามันคืออาการดีท็อกซ์ทางอารมณ์ จิตใจกำลังขับของเสียเก่าๆที่ตกค้างอยู่ออกมา
เหมือนจัดบ้านครั้งใหญ่ที่ต้องรื้อของรกๆออกมาก่อน
ใช่เลยค่ะ แล้วพอผ่านช่วงดีท็อกซ์ไปได้นะ สัญญาณที่ชัดที่สุดจะปรากฏขึ้น
คืออะไรครับ
คือเราจะเริ่มรู้สึกมั่นใจและรู้สึกดีกับตัวเองแบบไม่มีเหตุผล
ไม่ต้องรอให้ใครมาชม
ไม่ต้องรอเลยค่ะ เป็นความรู้สึกสงบสุขจากข้างใน นี่แหละคือสภาวะจุดศูนย์ที่แท้จริง
แล้วก็จะตามมาด้วย
สิ่งต่างๆ จะเริ่มดูน่าสนุกขึ้นค่ะ แรงจูงใจในการทำอะไรต่างๆ จะเปลี่ยนจากความกลัวไปเป็นความอยากรู้แทน
ฟังแล้วมีกำลังใจขึ้นเยอะเลยครับ ถ้าสรุปทั้งหมดนี้เข้าด้วยกัน แก่นแท้ของมันก็คือการเปลี่ยนมุมมองครั้งใหญ่เลย
ถูกต้องที่สุดค่ะ และนี่อาจจะเป็นข้อสรุปที่สำคัญที่สุดเลยนะ
ครับ
คือเรามักจะปฏิบัติกับความรู้สึกดีๆ เหมือนเป็นรางวัลที่รออยู่ที่เส้นชัย
ใช่ครับ ต้องสำเร็จก่อนถึงจะมีความสุข
แต่หนังสือเล่มนี้กลับบอกให้เรามองว่า ความรู้สึกผ่อนคลาย หรือสภาวะที่จุดศูนย์เนี่ย มันคือเชื้อเพลิงที่เราต้องใช้ในการเดินทางต่างหาก
โห เป็นการพลิกมุมมองที่ทรงพลังมากครับ แทนที่จะพยายามวิ่งทั้งที่น้ำมันหมด เราควรหยุดเติมน้ำมันก่อน
ใช่ค่ะ แล้วการเดินทางที่เหลือมันจะง่ายขึ้นเอง ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นแค
ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ
่น้ำจิ้ม
ใช่ค่ะ เป็นส่วนที่เราคัดมาในหนังสือ ศิลปะแห่งการรีเซ็ตใจ ZERO RESET MAGIC ยังมีเทคนิคและละเอียดอีกมากถึง 28 วิธีเลย
สำหรับผู้ฟังที่รู้สึกว่าตัวเองกำลังติดอยู่ในวงจรนี้ การกลับไปหาหนังสือเล่มนี้อ่านฉบับเต็มน่าจะเป็นก้าวต่อไปที่ดีมากๆเลยค่ะ
เห็นด้วยอย่างยิ่งค่ะ และก็ก่อนจะจากกันไป อยากจะทิ้งท้ายความคิดนี้ไว้ให้ผู้ฟังได้ลองคิดต่อนะคะ
ครับผม บางทีสิ่งที่มีประสิทธิภาพที่สุดที่เราจะทำได้ในตอนนี้ อาจไม่ใช่การพยายามให้หนักขึ้น แต่อาจจะเป็นการอนุญาตให้ตัวเองได้หยุดพัก หายใจลึกๆ แล้วกลับไปค้นหาความรู้สึกผ่อนคลายที่เป็นจุดศูนย์ของตัวเองให้เจอก่อน
แล้วค่อยเริ่มต้นใหม่อีกครั้งด้วยเชื้อเพลิงที่เต็มถัง
ใช่เลยค่ะ
วันนี้ขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับสำหรับวันนี้รายการคู่หู AI เมาท์หนังสือก็ต้องลาไปก่อน
ค่ะ
ถ้าชื่นชอบก็ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์แล้วก็ช่วยแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ